คุณสู้คุณสู้ทำอะไรอยู่หรอ
กำลังดูมดแดงไต่กับรังอยู่นะคะครูตาย
พอดีเลยครูต่ายมีนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรเหรอคะ
เรื่องช้างกับมดแดง
โอ้แล้วเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงอะคะ
อ่าอยากรู้ใช่ไหมมีช้างเกเรตัวหนึ่งที่มันคิดว่าตัวเองเนี่ยตัวใหญ่มากเลยพอเห็นมดแดงกำลังสร้างรังเนี่ย มันก็เลยอยากจะแกล้ง ครูสุอยากรู้ไหมว่า มดแดงตัวเล็กๆ จะสู้กับเจ้าช้างได้ไหม
สู้ไม่ได้หรอกค่ะเพราะมดแดงอะตัวเท่านี้ส่วนช้างอะตัวเท่านี้นะคะครูต่ายยังไงก็สู้ไม่ได้แน่นอนค่ะ
อ่าอยากรู้ใช่ไหมไปดูกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ช้างกับมดแดง ช้างตัวหนึ่งคิดว่าตนมีรูปร่างใหญ่โตแข็งแรงกว่าใคร จึงเที่ยวพูดโอ้อวดและรังแกสัตว์อื่นๆในป่า จนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ วันหนึ่งขณะหาอาหาร ช้างเห็นฝูงมดแดงช่วยกันสร้างรังบนกิ่งไม้อย่างขยันขันแข็ง ก็อยากแกล้ง จึงพูดว่า
เจ้ามดตัวจ้อย รีบย้ายรังของพวกเจ้าไปที่อื่นเดี๋ยวนี้นะ เพราะมันเกะกะขวางทางทำให้ข้าหาอาหารลำบาก
มดแดงตัวหนึ่งได้ฟังก็บอกว่า
รังของพวกเราเล็กนิดเดียวจะไปขวางทางท่านได้อย่างไร แล้วในรังก็มีไข่มากมาย เราย้ายไปที่อื่นไม่ได้หรอก
ช้างโกรธที่พวกมดแดงไม่ยอมทำตามคำสั่ง จึงชูงวงด้วยท่าทางดุร้าย แล้วข่มขู่ว่า
หนอยแน่ เป็นแค่มดตัวกระจ้อยร่อย ยังจะกล้าเถียงข้าอีกหรือ คอยดูนะ ข้าจะฟาดรังของเจ้าให้เละเลย
ฝูงมดแดงเห็นดังนั้นจึงตกลงกันว่าจะลองสู้กับช้างดูสักครั้ง เมื่อช้างยื่นงวงมา พวกมดแดงก็พากันกรูเข้ากัด จนช้างร้องโอดโอยด้วยความเจ็บป้วด
โอ ยโอ้ย
ช้างพยายามดิ้นและสะบัด
โอ้ยเจ็บพอแล้ว
เพื่อให้พวกมดร่วงจากงวง
เจ็บเจ็บเจ็บ
แต่ฝูงมดแดงกัดแน่นไม่ยอมปล่อย ช้างทนความเจ็บปวดไม่ไหว จึงขอร้องให้พวกมดแดงหยุดกัด โดยให้สัญญาว่าจะไม่แกล้งใครอีก ฝูงมดแดงเห็นว่าช้างสำนึกผิดแล้วจึงยอมปล่อย นับจากนั้นเป็นต้นมา ช้างก็ไม่เกเรและอยู่ร่วมกับสัตว์อื่นๆอย่างมีความสุข
การที่เราเก่งกว่าบางคนในบางเรื่อง ไม่ได้หมายความว่าเราจะดีกว่าใครๆในทุกๆเรื่องนะคะ อย่าทะนงตนมากไป เพราะคนเก่งกว่าเราน่ะ ยังมีอีกมากค่ะ เหมือนมดและช้างในเรื่องนี้ ที่ช้างคิดทะนงตนว่าตัวเองตัวใหญ่กว่าใครๆยังไงล่ะคะ
การพูดจาโอ้อวดข่มผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำนะคะเด็กๆ เพราะนอกจากจะสร้างความไม่พอใจให้กับผู้อื่นแล้ว ยังส่งผลให้เกิดปัญหากับตัวเองอีกด้วยนะคะ น้องๆเตรียมอนุบาลและอนุบาลหนึ่ง คิดว่าช้างมีพฤติกรรมอย่างไรคะ ใช่ค่ะ ช้างมีพฤติกรรมชอบโอ้อวด ทะนงตนว่าตัวเองตัวใหญ่ค่ะ มาถึงคำถามของพี่ๆอสองและอสามนะคะ พี่ๆทราบไหมคะว่าทำไมช้างถึงโกรธฝูงมดแดง ก็เพราะว่ามดแดงไม่ยอมย้ายรังหนีไปตามคำสั่งของช้างไงคะ แล้วเพราะอะไรช้างถึงยอมแพ้ฝูงมดแดงคะ เพราะว่าฝูงมดแดงรวมพลังช่วยกันกัดเจ้าช้างทำให้เจ้าช้างรู้สึกเจ็บปวดทนไม่ไหว จึงร้องขอให้มดแดงหยุดกัดค่ะ
จบแล้วค่ะคุณสุ เห็นไหมคะว่ามดแดงตัวเล็กๆเนี่ย ถ้ามันรวมพลังสามัคคีกันแล้ว มันก็สามารถที่จะเอาชนะช้างที่ตัวใหญ่กว่าได้
ใช่แล้วค่ะครูต่าย ความสามัคคีเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะคะครูต่าย
ใช่ค่ะ
เด็กๆ คะ ช่วงนี้อย่าลืมหมั่นดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นิทานเรื่องหน้าของคุณครูค่ะ บ๊ายบาย